ทำไมเขาคล้องได้เหรอ ฮะ เอออ่ะอ่ะไปเที่ยวเลยเที่ยวเลย
เดินได้ไหมตกน้ำไหมเนี่ยลุ้นนะเนี่ย
อ้าว
พลิกเป็นได้เหรอ มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวมาทางนี้มะเหมี่ยว มาเร็ว มาเร็วเดินได้ไหมโชว์ดิโชว์โชว์โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวเก่งเว้ย ไหน ไหนมีลิ้นจี่อะไรให้ดู โอ้โห วันนี้ครับ คุณนายมะเหมี่ยวพามาชมสวนลิ้นจี่ครับ
ชวนชวนชวนป๋าละชวนป๋า
โอ้ยเก่งมากอ่ะ หมาอยู่แต่ในเมืองครับไม่เคยออกเจอเจอดิน โอ้โห ตกมาครับปีนี้ได้กินเพียบ